สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโกกิลูกแม่ก้อยค่ะ วันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยค่ะ เพราะว่าเรามีคลิปเด็ดมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้ไม่เคยเห็นในช่องแม่ก้อยมาก่อนค่ะ ใบให้ว่าเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ร้อนจังเลย น้องแก้ว อะไรเหรอกี้
มันนี่แหละ เราจะบอกเคล็ดลับดีๆ
ที่อะไร
ดูต้นนี้สิ
โห เย็นโหเย็นจังนี่ต้นอะไรเหรอ
รู้ไหมว่ามันคือต้น จามจุรี ทุกคนอาจจะเห็นแค่ร่มนะคะ แต่เราจะพาไปดูต้นเต็มๆของมันกันเลย นี่เป็นไงล่ะทุกคน ใหญ่ไหมคะ ใหญ่ไหมคะคุณตากล้อง คุณคิดว่ามันใหญ่ไหมคะ
ใหญ่จริงๆนะใหญ่มากเลย
ประมาณแบบกี่เมตรคะ
ใช่แป๊บแป๊บเดียวก็ใหญ่ประมาณห้าเมตรได้
โห แล้วแบบมันมันขยายด้วยเนาะ
ใช่ใช่
แล้วมันเป็นร่มที่เยอะมากสำหรับเรา
ใช่
และเราก็ต้องบอกว่าร่มนี้มันช่วยเราได้เยอะมากค่ะทุกคน เพราะว่า
อืมเวลาเราร้อนเนาะ
ตอน ตอนเรามาเกี่ยวข้าวใช่ไหมเราก็มา
ใช่
ใช่
อยู่ตรงนี้เนาะว่าจะเป็นแบบเราก็จะมาฟาดข้าวที่นาเพื่อได้บรรยากาศของที่นานะคะทุกคน
ครับ
เราแบบมันใหญ่มากนะทุกคนคือแบบใหญ่จริง
ใช่
จิ๋ว เออนี่เอาเอาหมวกเอาหมวกไปก่อนไป
แล้วฉันล่ะ
เอ้า <laughs> มันมีแค่นี้ นี่ไงเห็นไหมเนี่ยมีร่ม มีร่มจามจุรีเนี่ยกลัวอะไรโธ่
โอ้ ใช่ค่ะทุกคน เรามีร่มจามจุรีอยู่เราก็ไม่ต้องกลัวแดดค่ะจำได้ไหมคะว่าต้นเนี้ยเมื่อสามปีที่แล้วมันใหญ่เท่าไหน
คะ ไม่รู้ค่ะ
น้องกิ๋วไม่รู้แล้วคุณรู้ไหมคะคุณตากล้อง
จำไม่ได้แล้วมันนานแล้วอะ
โอ้ถ้าทุกคนอยากรู้นะคะ นี่
นี่ก็จะเป็นต้นจามจุรีเมื่อสามปีที่แล้วนะคะ ตอนนั้นมันเพิ่งอายุได้ห้าเดือนเองค่ะ
เล็กสุดๆไปเลย
ซึ่งหนูนะคะก็เคยถามแม่ก้อยไว้แล้วค่ะว่าเราจะปลูกต้นจามจุรีไว้ทำไม และแม่ก้อยก็ได้ให้คำตอบไว้แล้วนะคะว่าถ้าเกิดมันโตขึ้นไปเนี่ยเราสามารถเอามันมาทำปุ๋ย และเอามาผสมกับดินให้เป็นดินก้ามปูได้ค่ะ และต้นจามจุรีนะคะก็ยังสามารถนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ได้อีกด้วย เห็นไหมคะทุกคน ตอนนั้นต้นจามจุรีของเรานะคะ ยังต้นเล็กๆนิดเดียวอยู่เลยค่ะ เราไม่ได้มีแค่ต้นเดียว
หนึ่งใช่เราไม่ได้มีแค่ต้นเดียวนะฮะ
ใช่ อยากรู้ไหมว่ามันอยู่ที่ไหนอีกต้นหนึ่ง
อืม ไม่รู้ค่ะ
อยากรู้ไหม
อยากรู้
งั้นเราไปดูกันเลย
ไป
ไม่ใช่ โอ้ย โอ้ย โอ้ มาผิดต้นหรือเปล่าเนี่ย
ก็ต้นนี้แหละถูก
เฮ้ยถูกแล้วเหรอ
เออ
ใหญ่จริง
ใหญ่
ใหญ่มาก โอ้โห ยอดเลยค่ะทุกคน
ทุกคนเจ็บ
ก็เหมือนกับต้นนั้นคือเมื่อสามปีที่แล้วก็เล็กๆเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ต้นนี้ก็ปลูกพร้อมกันกับต้นนู้นใช่ไหม ประมาณสามปีได้เนาะ
ใช่ใช่
คือต้นนี้มันจะมีความพิเศษที่ว่ามันอยู่กับต้นกล้วย อัศจรรย์ไหม
อัศจรรย์
อยากรู้ไหมมันเป็นยังไง
เป็นยังไง
ไปดูกันเลยสิคะ
ต้นนี้จะใหญ่กว่าเพราะว่าเราปลูกกับต้นกล้วยนะคะ ที่แม่เอามาปลูกกับต้นกล้วยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นมันแล้งเนาะ
ใช่ใช่ตรงนั้นมันแรงสุดๆเลยแล้วก็ช่วงนั้นก็ไม่ค่อยได้รดน้ำด้วยเนาะนี่ขนาดไม่ได้รดน้ำยังใหญ่ขนาดนี้เลยโห
ใช่มันก็ยังเป็นร่มเงาให้เราได้
เทียบกับอีกต้นหนึ่งอะซึ่งตอนที่เรามานาแรกๆนะเราก็จะพักอยู่ที่ร่มของต้นจามจุรีตลอดเลยเพราะว่ามันเป็นร่มต้นไม้ต้นแรกที่มีร่มให้เราได้นะจำตอนนั้นได้ไหมกี้
จำได้สิ
ตอนนั้นมันเย็นมากเลยเนาะ
อือฮึ
เออเวลาเรานั่งกินข้าวเราก็นั่งกินตรงนั้นตลอด
ใช่
ทุกคนเห็นต้นกล้วยในคลิปนะคะ ตอนนี้ก็คือมันไม่อยู่แล้ว
<laughs> ใช่มันไม่อยู่แล้วมันเรียบร้อยไปแล้ว
เพราะว่าเพราะว่าอะไรคุณพ่อพ่อกับแม่นะคะ
เพราะว่า
ถอนต้นกล้วยไปแบบแยกกับต้นต้นนี้ของเรานะคะ แล้วต้นกล้วยนั้นก็ออกลูกมาให้เรากินแล้วเนาะ หวีแบบหวีใหญ่มากเนาะ
อืม ใช่
ตอนแรกเลยแรกๆเลยแหละ
มันก็เลยไม่อยู่แล้ว
ใช่มันก็เลยไม่อยู่แล้ว
แต่ก่อนเนี่ยตรงนี้มีมีเยอะเลยใช่ไหมต้นกล้วย
มัน ใช่
ใช่
ต้นกล้วยแต่แถวนี้มีเยอะเลย
ใช่
ใช่
แต่มันก็หมดรุ่นของมันแล้วอะเนาะ
นี่
ใช่ เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้โกกิลูกแม่ก้อยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ ช่องของเราจะมีคลิปที่หาดูยากมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมทุกวันนะคะ บ๊ายบาย